ตอมครับ ตาตอมได้บอลมาใส่ไกลแล้วลูกนี้ล่อมาครับผม เอ้ยทีบอลผม รอดไปทีนึงครับสกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้า กลับคืนมายังไม่ได้อยู่ที่เซนเตอร์ที่หนึ่งคะแนนยังไม่ลงมาที่หมายเลขสามเจ้าตัวเล็กมาแล้วลงมาครับ ไปอยู่ที่หกต่อห้า เป็นบอลเปิดของทางทางน้องคาเฟ่ครับผม เอาครับ เหลือเวลาสี่นาทีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาที่มาร์กี้ครับ นี่ครับตัวโจ๊ก เอาครับผมดูจ้าเกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับ เกมยังไม่จบนะครับอ่ามายังไงใส่คืนหรือเปล่าส่งกันเอง เอาครับแข่งกันได้แล้ว ยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เอาครับแปดต่อหกครับผมแปดต่อหก เวลาเหลือสามนาทีห้าสิบวินาทีนะครับผม โลวัใส่ขึ้นลูกนี้มาแล้วเอา เอา